สวัสดีเด้อจ้าเอ้ยตุ๊กตาพาฝันค่ะพบกันอีกแล้วเด้อจ้า คลิปนี้เนี่ยพาเอเตอร์ นี่บอกค่ะ นั่งอยู่กับ เอ็ดฮันเอ็ดนี้แล้วเราก็เลยมานี่ค่ะมา คลิปนี้ก็มาด้วยจะเนอะมา กินกาแฟดำเกยตุ๊กตาพาฝันค่ะมาค่ะ กินกาแฟนำกันค่ะมา หรือว่าภาษาอันภาคกลางมันก็บอกว่าดื่มกาแฟจ้า ดื่มกาแฟกับนี่บ่ค่ะ กับพี่ช็อกโกแลตนี่บ่ เบิ่งหาก่อนดูเอาอัน เอาปีเนาะค่ะเนาะเบิ่งนี่ มาค่ะกินกาแฟดำกับช็อกโกแลตน้ำเอ้ย เบิ่งบรรยากาศข้างนอกน้ำ หนาวเด้ค่ะข้างนอกค่ะนะอากาศเย็น ครับ อืม มีแหงค่ะดื่มได้เลยกินได้เลยก็แซ่บมีแหง หอมปาก อะบ่แม่นเอยย้อนแสงอะมันคือมืดๆบ่ย้อนเนาะค่ะเนาะบ่ย้อนเนาะ เอ้าถ้าบ่อยากให้มืดก็เอ็ดแบบนี้บ่ค่ะ กินกาแฟเว้าเรื่องตื่นมื้อนี้อันคลิปนี้ โอ้เว้าเรื่องอันนี้ค่ะเมื่อวานนี้อายอันอายเขยเพิ่นมาหา อายเขยเพิ่นมาหาแล้วเพิ่นเนี่ยเฮอตัดผมเฮอ ร้านตัดผมเพิ่นปิดเนาะค่ะเนาะทางเมืองทางเมืองเอ้ยอยู่นี่เพิ่นบ่ได้อัน ปิดยาวไปฮอดพู้นวันที่วันที่เก้าอันกุมภาค่ะ เอ้ยก็ตัดเดี๋ยวพันอันหึงแล้วเหรอคะหลายอาทิตย์แล้ววันนี้มันเลื่อนยาวเพิ่นเลยว่าโอ้ร้านตัดผมเฮายังบ่เปิดเพราะว่าเอ็ดสิเหลอเพราะว่า โตตัดด้วยเฮาก็ได้ตุ๊กตาได้ว่ะเอาว่ะ แฟนเอ้ยก็อยู่นำเนาะค่ะเนาะเออทีแรกเอ้ยว่าน่ะตัดเธอทั้งคู่แฟนเอ้ยเลยว่าเออบ่ตัดดอกเอาไว้จักสองอาทิตย์ก่อนมันยังตัดเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่อยาก ยาวปานเลยแล้วว่าพอดีคัก อันไอเคยเอ้ยตุ๊กตานี่มันอยากได้สั้นๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพันบ่เคยตัดผมสั้นเยอะสินี่นะเอ้ยก็บอกว่าเอาสั้นอีหลีบ่สั้นบ่สั้น เอ้ยก็เลยตัดเธอค่ะก็เห็นว่าถูกใจเด้อค่ะ เพิ่นว่าหั่นโตตัดคักเนาะเฮ้ยเพิ่นว่าอันก็เอ้ยก็เอาอันที่ว่าเครื่องอัน electric ดอกค่ะบ่ได้แม่นกรรไกรก็ไถไปเลยบ่แม่นบ่ค่ะ ก็แป๊บเดียวก็พันถูกใจเอ้ยก็ คัก ก็ถือว่าใช้ได้ เพิ่นก็มีการชมเด้อค่ะเพิ่นว่าหันโตหันเป็นอันช่างตัดผมได้แล้วเพิ่นว่าหั่น <laughs> เอ้ยก็เลยคิดอยากหัว <laughs> อันขอบคุณหลายๆเออว่าสิมา อืม หอมปากเนาะค่ะเนาะช็อกโกแลตกับกาแฟ เข้ากันเหมาะเลย อันนี้ก็ ไอเคยสมว่าอันโตเป็นช่างตัดผมได้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอัน เอ้ยก็ดีใจค่ะเพราะว่าเที่ยวหน้าเฮาน่ะใจอัน อันนั้นเธอเด้อบ่ตัดฟรีว่าเอ้ยก็ว่าบ่บ่เป็นเตอจ้าว่า เพิ่นเพิ่นก็เว้าเล่นดอกค่ะเอ้ยก็เว้าอันภาษาม่วนๆกันก็เลยอัน ถ้ามีคนชมก็ แสดงว่าใช้ได้แม่นบ่ค่ะ เอ้ยแฮ่งไซให้ฟังแบบกินกาแฟนำเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้กับ พี่ช็อกโกแลตแล้วก็ ใช้เรื่องว่าอันเรื่องตัดผมเนาะค่ะเนาะ